The Haunting of Bly Manor เป็นผลงานซีรีส์เรื่องต่อมาจากทีมสร้าง The Haunting of Hill House ที่ประสบความสำเร็จมากๆทว่าเนื้อเรื่องของทั้งสองเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ จะมีก็แต่นักแสดงอย่างวิกตอเรียเพเททรีที่รับบทเป็นน้องสาวคนเล็กจากซีรีส์เรื่องก่อนได้กลายมาเป็นนักแสดงนำที่เป็นตัวละครสำคัญที่สุดใน Bly Manor อย่างไรก็ตามวิดีโอ XP episode นี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ภาคหลังกันนะครับว่า The Moof มีความคิดเห็นยังไง ซึ่งเนื้อหาอาจจะมีการพูดถึงเค้าโครงเรื่องและก็องค์ประกอบต่างๆด้วย ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็ให้ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ เอาล่ะผมขออนุญาตเกริ่นเรื่องราวในช่วงต้นให้ฟังคร่าวๆนิดนึงก็แล้วกัน อย่างน้อยคุณผู้ชมที่เล็งๆซีรีส์เรื่องนี้อยู่และกำลังคิดอยู่ว่าจะดูดีไหม จะได้มองเห็นภาพคร่าวๆว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้างนะครับ จุดเริ่มต้นของ Haunting of the Bly Manor นั้นเริ่มต้นณงานเลี้ยงก่อนแต่งงานของคู่หนุ่มสาวคู่หนึ่งณแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาในปี 2007 หญิงสูงวัยคนหนึ่งได้มาร่วมงานด้วย ซึ่งงานก็ดำเนินเข้าสู่ช่วงหัวค่ำพวกเขานั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนไปจบที่เรื่องผี หญิงสูงวัยคนนั้นก็ได้เริ่มต้นเล่าเรื่องผีที่มาจากคนรู้จักของเธอให้บ่าวสาวและก็ผู้ร่วมงานคนอื่นๆได้ฟัง โดยเหตุการณ์ได้ย้อนไปเมื่อ 20 ปีก่อนในปี 1987 ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เดนี่เคลตันหญิงสาวสัญชาติอเมริกันได้เดินทางไปยังที่นั่น ซึ่งเธอก็ได้อาศัยอยู่ที่ลอนดอนมาหลายเดือนแล้ว จนเธอได้ตัดสินใจที่จะหางานใหม่ที่เธอถนัดมากที่สุดนั่นก็คือพี่เลี้ยงเด็ก เดนี่เห็นข่าวรับสมัครงานในตำแหน่งดังกล่าวพอดี ซึ่งเป็นงานที่ว่าจ้างโดยลอร์ดเฮนรี่วินเกรฟ เธอตัดสินใจเข้าไปสมัครงานนี้หลังจากที่ค้นพบว่าตำแหน่งดังกล่าวนั้นมีการประกาศมานานกว่า 6 เดือน แต่ก็ยังไม่ได้คนที่รับงานนี้สักที แน่นอนว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างแปลกครับทว่าสุดท้ายเมื่อเข้าไปคุยกับเฮนรี่หญิงสาวก็ได้งานนี้ในที่สุด โดยสถานที่ทำงานนั้นอยู่ณคฤหาสน์หลังใหญ่ในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าบลายเดนี่ต้องดูแลเด็ก 2 คนผู้เป็นทายาทของพ่อแม่ตระกูลวินเกรฟผู้ล่วงลับด้วยอุบัติเหตุเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ซึ่งคนที่เป็นพ่อก็คือพี่ชายของลอร์ดเฮนรี่วินเกรฟนั่นเอง จากนั้นเมื่อนางเอกเดินทางไปถึงนะครับหญิงสาวก็ได้รู้จักคนที่อยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ คนแรกก็คือไมค์ผู้เป็นพี่ชาย ส่วนน้องสาวก็คือฟลอร่านอกจากนั้นยังมีคนที่รับผิดชอบด้านอื่นๆในบ้านด้วยได้แก่ฮันน่าหญิงสาวผิวสีทำหน้าที่เป็น housekeeper โอเว่นเป็นพ่อครัวแล้วก็คนขับรถ และสุดท้ายก็คือเจมี่ผู้ดูแลสวนและก็พันไม้ต่างๆ ประเด็นที่เป็นปมที่เกิดขึ้นจะเริ่มต้นนับตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละครับ ทั้งการที่เดนี่ได้เห็นชายปริศนาปรากฏตัวขึ้นที่บริเวณชั้น 2 ของบ้าน ซึ่งบริเวณละแวกดังกล่าวเป็นอาณาเขตต้องห้ามที่ทุกคนต่างรู้ดีนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะเข้าไปตรงนั้น การที่เด็ก2คนมีพฤติกรรมแปลกๆไมค์ที่มีบุคลิกที่โตกว่าเด็กทั่วๆไปฟลอร่าที่มักจะชอบมองผ่านไหล่ของนางเอกเหมือนกับว่าเธอเห็นอะไรอยู่เบื้องหลัง หรือว่าจะเป็นข้อห้ามที่เด็กๆขอให้พี่เลี้ยงคนใหม่ของพวกเขาอย่าออกจากห้องในเวลากลางคืน การได้เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนเดินเข้าออกจากประตูหน้าขึ้นไปยังโถงทางเดินชั้น2หรือแม้แต่เดนี่เองที่ไม่กล้ามองกระจกด้วยปมในอดีตบางอย่างของเธอทำให้หญิงสาวมักจะเห็นชายร่างสีดำสวมแว่นติดตามเธอไปแทบทุกที่ นอกจากนั้นบ้านยังมีประวัติเกี่ยวกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเมื่อปีก่อนด้วยนะครับที่พี่เลี้ยงคนก่อนจมน้ำตายที่ทะเลสาบเล็กๆใกล้ๆกับตัวคฤหาสน์เป็นต้น ประเด็นเรื่องแปลกๆเหล่านี้จะถูกปูเอาไว้ตั้งแต่ episode แรกซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์เหล่านั้นจะค่อยๆปล่อยออกมาผ่านเรื่องราวในแต่ละตอนโดยเฉพาะ episode ที่ 1-5 ที่เน้นหนักไปที่ตัวละครเป็นคนๆไปแต่ตัวเหตุการณ์หลักก็จะดำเนินไปข้างหน้าควบคู่กันนะครับแต่ว่าจะไปแบบช้าๆส่งผลให้ถ้าคุณผู้ชมหยุดดูเอาไว้แค่นั้นคุณผู้ชมจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันเอื่อยเฉื่อยมากๆคือผมดูไปหาวไปคุณผู้ชมครับกระทั่งเหตุการณ์ได้เข้าสู่ episode ที่ 6 เนื้อเรื่องจะเริ่มสนุกขึ้นเพราะความจริงจะค่อยๆเฉลยออกมานั่นเอง ปัญหาของ The Haunting of Bly Manor ก็คือ 5 episode แรกที่มีการดำเนินเรื่องที่อาจจะช้าไปหน่อยไม่มีประเด็นใหญ่ๆที่ชัดเจนนักและที่สำคัญก็คือตรรกะกับพฤติกรรมของตัวละครบางคนที่เราเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้นมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าบทของพวกเขาดูโฉงฉางทั้งคนและวิญญาณที่ปรากฏก็เข้าใจได้ยากจนเรารู้สึกขัดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องเลยด้วยซ้ำผมบอกเลยว่าผมดู 5 ตอนแรกจบผมเฉยๆกับหนังเรื่องนี้มากนะครับคือแทบจะไม่ได้ดูต่อแต่ว่ามันก็เหลือแค่4ตอนไงก็เลยฝืนเอาจนจบคุณผู้ชมครับสุดท้ายพอไปถึงบทสรุปมันก็ทำให้เราได้ไปถึงคำอธิบายปมต่างๆที่เราไม่เข้าใจในตอนแรกคือต้องบอกว่าแทบทุกปมมีเหตุผลรองรับเกือบทั้งหมดนะครับมันเป็นอะไรที่เข้าใจได้ยิ่ง episode สุดท้ายเป็นตอนที่ตราตรึงจนบอกไม่ถูกเลยเลยครับ The Haunting of Bly Manor อาจจะมีฉากหน้าเป็นหนังสยองขวัญแต่ภายในมันเต็มไปด้วยดราม่าความรักความลี้ลับและการสืบสวนสอบสวนที่คุณจะ enjoy กับปมที่ค่อยๆถูกแก้ออกมาอย่างไรก็ตามนี่คือมุมของคนที่ชอบหนังเรื่องนี้ซึ่งถ้ามองกลับกันในฝั่งของคนที่จะไม่ชอบหนังเรื่องนี้บ้างนั่นก็คือคุณผู้ชมที่อาจจะสลัดความเชื่อในแบบของตนเองไปไม่ได้จริงๆซึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะถ้าเราเอาวัฒนธรรมเรื่องผีของไทยไปอ้างอิงมันจะดูเป็นหนังผีที่อีหยังวะขึ้นมาทันทีในบางจุดนะครับซึ่งอันนี้ผมพูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน spoil หนักมากเอาเป็นว่าก่อนเริ่มดู The Haunting of Bly Manor ถ้าคุณผู้ชมอยากเพลิดเพลินไปกับมันก็ให้เริ่มจากการวางความเชื่อแบบไทยออกไปก่อนแล้วจากนั้นก็ไหลไปตามเรื่องราวที่ผู้กำกับนำเสนอเพราะเขาผูกเรื่องทั้งหมดเอาไว้แล้วแหละครับอะไรที่เป็นเหตุการณ์แปลกๆทั้งหมดที่ผมเกริ่นเอาไว้ ผมรับรองว่ามันจะมีคำตอบให้เราแน่ๆแต่ว่าจะเป็นคำตอบที่ตั้งอยู่บนกฎเกณฑ์ที่ผู้กำกับเขาเซตเอาไว้ตามความเชื่อและก็ไอเดียของเขา ทีนี้ในด้านขององค์ประกอบหนังอื่นๆผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับนักแสดงทุกคนแสดงได้ดี mood and tone ของภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับเข้ากับบรรยากาศของเรื่องและก็ช่วงเวลาที่ย้อนกลับไปในปี 80 หรือว่าจะเป็นเพลงประกอบก็ดีไม่แพ้ Hill House เลยแหละครับอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือจังหวะ jump scare มีไหมอันนี้ต้องบอกว่ามีนะครับแต่ว่าไม่ได้หนักแล้วก็มีไม่เยอะมากคนกลัวผีแบบผมยังพอรับไหวแก้ปัญหาได้โดยการดูจากหางตากับอีกวิธีหนึ่งก็คือดู1 ใน 10ของจอแทนก็จะพอผ่านไปได้ครับ ทีนี้ก่อนที่จะให้คะแนนผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ของเราอย่าง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์หรือว่าอื่นๆอีกมากมายครับรวมทั้ง Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาวนึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าผมจะให้คะแนนความสนุกตลอดเกือบ 9 ชั่วโมงที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ผมก็จะให้ไปที่ 8 เต็ม 10 คะแนน หากตรงความเนิบๆในตอนแรกกับ plot hole เล็กๆน้อยๆ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วให้คะแนนเท่าไหร่ หรือว่าคิดเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ที่ลงทุกวันนะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ